สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง PHAIPHAI ค่ะ โอเคทุกคนวันนี้เราจะมาทำคลิปหลังเรียนเสร็จเราทำอะไรกันบ้างอันดับแรกเลย ซื้อของเข้าห้องกันก่อน และนี่คือสิ่งที่เราต้องเตรียมไป
ถุงผ้า
ถุงผ้านะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันที่บิ๊กซีเลยนะคนเจอกันที่บิ๊กซีเลยค่ะ
บิ๊กซี บิ๊กซี
ตอนนี้เราถึงที่บิ๊กซีแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไป โซนของสด สิ่งแรกที่เราจะมาหยิบเลยก็คือนี่นะทุกคน เราเรามาลองตั้งงบกันเล่นๆนะทุกคนว่าเราจะตั้งงบไว้สักประมาณห้าร้อย ดูว่าเราจะใช้ถึงหรือใช้เกินนะทุกคน โอเคเดี๋ยวไปดูกัน มีตอนนี้เราได้ไข่มาได้ไก่มาแล้วก็ได้หมูมาแล้วก็ขนมปังนะทุกคน คนนี่ก็คือของที่เราได้มาทั้งหมดวันนี้เดี๋ยวเราจะไปคิดตังกันว่า ทั้งหมดนี้เท่าไหร่นะทุกคน บินของเรานะคะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง อีกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดี ไอ วาย แล้วทุกคน กันทุกคน อ้อลืมเอาตะกร้ามา นี่เราต้องเอาแก๊ส ทุกคนเราต้องเอาแก๊สไปทำกับข้าว ทุกคนเราลืมมาเอาตะกร้า เดี๋ยวเอาตะกร้าไป ไปเอาตะกร้า
จะไปเอาที่ไหนนะ
ก็ไปเอาข้างหน้า เอามันมีตะกร้าอยู่ตรงนั้นนะทุกคน เดี๋ยวเราเอานี่ไป
ใส่เลยนะ
ใส่ พวกเครื่องปรุง
ใส่ถุงแค่
อัน
นี่
โอเค นี่ทุกคนเราได้ของ เดี๋ยวไปจ่ายตังค์กัน ทุกคนตอนนี้ก็คือเรากลับมาถึงห้องแล้ว แบตโทรศัพท์เราหมด แล้วโทรศัพท์อีกเครื่องเมมก็เต็ม เดี๋ยวเราจะไปทำกับข้าวกันนะทุกคน เมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือเมนู ไก่เทริยากิแล้วก็ข้าวหน้าหมูสไลด์อืมข้าวหน้าหมูสไลด์ไข่ข้นหรือเปล่าจำเมนู โอเค เอาเป็นว่า จำชื่อเมนูไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองทำกันเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคน Let's go! จ้า
Wow.
คนเดี๋ยวเราจะมาทำหมูสไลด์ไข่ข้นอ่า โอเคเดี๋ยวเราใส่กระเทียมลงไป
Wow.
รสชาติดูก่อน อืม อร่อย มันหอมพริกไทยมากทุกคน อืม The Ghost Radio X อะไรนะ มันคือ
โค้ชสตูดิโอ
มันเป็นหนังสั้นใช่ปะ
อืม
ใน YouTube ทุกคนสนุกดีนะ ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว แล้วคุณกำลังจะทำอะไรคะ
ออกกำลังกาย
ไหน อุปกรณ์ <laughs> คุณเขาจะออกกำลังกายเดี๋ยวเราจะไปชงเวย์โปรตีนให้ คุณชายนะคะ <laughs>
ระดับจังหวัดเลยเนอะ
อร่อยไหม ทุกคนมันเป็นเวย์รสช็อกโกแลตซึ่งเราชอบมาก แต่ว่าเราไม่ได้กินนะทุกคน เพราะเราไม่ได้ออกกำลังกาย แต่เขายกเวทอ่ะเขาไปยกเวท ยกดัมเบลอะไรก็ไม่รู้ เขาก็เลย จะมีกล้าม คือวันนี้เรากะว่าแบบกินข้าวเสร็จเราจะไปซักผ้า แต่ว่าด้วยความที่มันดึกแล้วก็เลยโอเคไม่ซักเดี๋ยววันนี้พักผ่อน ตามอัธยาศัย จะไปนอนดูซีรีส์ Netflix นะทุกคน โอเคทุกคนเรา move กันมาที่โต๊ะคอมแล้ว ยังมีงานที่ต้องทำเราต้องตัดคลิปอีกเยอะเลย แล้วก็หิวไอติม Dairy Queen แล้วเราก็จะสั่งไอติม Dairy Queen จริงๆเราใส่ตะกร้าไว้แล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ซื้อ เรายังไม่ได้กดสั่งแค่นั้นเอง เราสั่งไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำงานรอไอศครีมของเรามา ทุกคนตอนนี้ไอติมเรามาถึงแล้วแต่เราลงไปเอาไอติมกัน มาแล้วจ้า เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเป็นยังไง เราสั่งเป็นไซส์ S มานะทุกคนมันจะได้แบบว่า กินให้หมดภายในวันนี้ก็เราจะจบคลิปของวันนี้ไว้เท่านี้นะคะทุกคนกิจวัตรประจำวันของเราวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็คือไปซื้อของทำกับข้าวกิน แล้วก็พักผ่อนแล้วก็ตัดงานนิดๆหน่อยๆนะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ